สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษประจำครึ่งเดือนแรกนะของเดือนกรกฎาคม 2563 ค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มีนาคมถึง 21 เมษายนค่ะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักนะคะ แบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าจะดูเพื่อความบันเทิงก็ได้ ไม่แนะนำให้นำหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ไม่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับนะคะโปรโมชั่นการดูดวงส่วนตัวนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ทั้ง 3 แพ็กเกจทั้งแพ็กเกจ พิมพ์ตอบแบบ 3 คำถาม 5 คำถาม แล้วก็แพ็กเกจแบบโทรไลน์นะคะ 40 นาทีนะคะ 3 แพ็กเกจนี้นะคะ ลดค่าครู 10% ค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่าครู หรือว่าดูรายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยค่ะ โอเคนะ เรามาเข้าเรื่องของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ไม่เปิดไพ่ให้แล้ว 10 ใบนะคะ อดีต ปัจจุบัน อนาคต รวมถึงคำแนะนำ1ใบ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมานะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษชาวธาตุไฟนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่8ดาบค่ะ 8ดาบค่อนข้างที่จะมาเกือบทุกๆราศีเลยนะคะ อึดอัดอะไรกันเอ่ย ใบที่2นะคะ ได้เป็นไพ่ไฮโลแฟนนะคะ พระสังฆราช และใบที่3เป็นชาริออตนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภหรือชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ คุณคุยกับใครก็ได้ค่ะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษค่อนข้างที่จะ ไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะอึดอัดนะคะเนาะ ค่อนข้างที่จะอึดอัด ค่อนข้างที่จะเก็บตัวนะคะ ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกว่ามี บางคนนะคะ บางคนเนาะ บางคน อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ อยู่คนละจังหวัด คนละอำเภอนะคะ คนละประเทศก็ได้นะคะ มีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรค ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่ค่อยจะราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะ ไพ่ชาริออตค่ะ เป็นไพ่ของการเดินทางนะคะ หรือความสัมพันธ์นะคะ ต้องเขาเรียกว่าต้องบุกป่าฝ่าฟันนะคะ ต้องแบบว่ามีบททดสอบนะคะ เข้ามาตลอดเวลา คุณอาจจะเหนื่อยแล้วก็ได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะอยากที่จะพักแล้วนะคะ ไพ่ไฮโลแฟนนะคะ เนาะ บางคนนะคะ คบกันมานานนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่คืบหน้านะคะ ด้วยความที่มีอุปสรรค 1 ด้านระยะทาง 2 นะคะ อาจจะเป็น วัฒนธรรมประเพณีหรือว่าศาสนานะคะ ที่ทำให้ตัวคุณและคู่ของคุณไม่สามารถที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ได้มากกว่านี้นะคะเนาะ มันเลยทำให้ที่ผ่านมาในอดีตนะคะ คุณรู้สึกอึดอัดเนาะ รู้สึก อึดอัด รู้สึกว่าแบบ ทำไมมันมองไม่เห็นอนาคตความสัมพันธ์เลยกับคนคนนี้ ถามว่ารักไหมก็รักนะคะ แต่ มองถึงอนาคตแล้วมันรู้สึกว่ามันมืดมัวมืดมนไปหมดนะคะเนาะ แต่ว่ามันก็ยังไม่มีการเขาเรียกว่าไม่ได้มีการ เลิกกันแยกทางกันนะคะ แต่หมายมองว่าความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างที่จะรู้สึกอึดอัด รู้สึกกระอักกระอ่วนนะคะ เหมือนกับแบบ จะเลิกก็ไม่ได้นะคะ จะไม่เลิกก็มองไม่เห็นถึงอนาคตอะไรประมาณนี้เนาะ อาจจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ขัดแย้งกันอยู่นะคะ มีเรื่องราวบางอย่างที่ตกลงกันไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักดีๆอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยเนาะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณก็ไม่ต้องเอาไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าการดูดวงผ่านช่อง YouTube เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้ตรงกับทุกๆคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมนี้ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษและลัคนาเมษจะเป็นอย่างไร จะมีอะไรดีขึ้นไหมนะคะ มาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะ ใบที่2คิงถือดาบ และใบที่3เป็น คิงถือไม้เท้านะคะ สำหรับในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ ไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ยังนิ่งๆอยู่นะคะ ยังคือในอดีตมันเป็นยังไง ปัจจุบันมันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะเนาะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุลม มิถุนตุลกุม หรือว่าธาตุไฟด้วยกันเองเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือคนคนนั้นอาจจะอายุมากกว่าคุณ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ เป็นใครก็ได้นะคะ ตรงนี้สลับกันได้ไหมอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ยังถือกันไว้อยู่เนาะ ยังถือความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ค่ะ แต่ว่าความหวานในความสัมพันธ์นะคะ การเอาใจใส่ซึ่งกันและกันค่อนข้างที่จะลดน้อยลงนะคะ บางคนนะคะ เขาเรียกว่าต่างคนต่างทำหน้าที่ก็ได้เนาะ บางคน แต่งงานกันแล้วนะคะบางคนมีลูกแล้วนะคะก็ต่างคนต่างทำหน้าที่นะคะของพ่อของแม่นะคะ ทำหน้าที่ของสามีภรรยานะคะเขาเรียกว่าทำตามหน้าที่เนาะแล้วก็โฟกัสในเรื่องราวของการงานแล้วก็เรื่องราวส่วนตัวของกันและกันมากของตัวเองมากกว่าไม่ค่อยจะแชร์นะคะความรู้สึกกันเท่าไหร่ ละเลยความรู้สึกของกันและกันไปค่อนข้างที่จะมากอยู่นะคะความสัมพันธ์นิ่งๆนะคะไม่ได้หวานแหววอะไรเลยเนาะแล้วก็ ออกจะเขาเรียกว่าเมินเฉย แก่เขาเรียกว่าเมินเฉยให้แก่กันด้วยซ้ำไปนะคะเนาะ ด้วยความที่อาจจะมีภาระหน้าที่ทางการงานที่จะต้องรับผิดชอบที่โฟกัสอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอยู่นะคะแล้วก็บางคนอยู่ไกลกันมีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคนะคะทำให้แบบบางทีก็ทำงานเหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลับมาก็ต่างคนต่างทำธุระส่วนตัวกินข้าวอาบน้ำนอนอะไรประมาณนี้เนาะไม่ได้มีช่วงเวลาที่จะ กระชับความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะความสัมพันธ์ยังคงทรงๆอยู่นะคะไม่ได้หวานแหววแล้วก็ มีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่าเพิกเฉยนะคะต่อความรู้สึกกันมากๆพอสมควรนะคะแล้วก็บางครั้งบางทีก็มีความแบบหงุดหงิดใจจุกจิกใจนะคะแต่ก็ไม่ได้พูดคุยกันนะคะเนาะอารมณ์ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะค่อนข้างที่จะตึงเครียดสักนิดนึงนะคะในช่วง ครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมบรรยากาศค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะคะแล้วก็เงียบๆเหงาๆนะคะไม่ค่อยมีความสวีทหวานในความสัมพันธ์กันสักเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำนะคะอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษและลัคนาเมษจะเป็นอย่างไรนะคะไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นนะคะต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะคะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่6ไม้เท้านะคะใบที่2เป็นเด็กถือถ้วยและใบที่3เป็น The Magician นะคะชาวราศีเมษและลัคนาเมษคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยกันเองนะคะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกหรือคนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะสำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษที่ อยู่ไกลกันเนาะมีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคนะคะในระหว่างตัวคุณกับคู่ของคุณก็เอาคำนะคะอาจจะเป็นปลายเดือนเนาะหรือว่าอาจจะเป็นเดือนหน้าเลยนะคะที่อาจจะมีการ ติดต่อสื่อสารนะคะเดินทางนะคะวางแผนการเดินทางที่จะ ได้เดินทางมาพบมาคุยกันนะคะไม่รู้สึกว่าอาจจะเป็นระยะเวลาที่เหมาะสมสมควรนะคะเป็นช่วงเวลาที่สมควรที่จะได้เดินทางนะคะ มาเจอกันนะคะได้ปรับความเข้าใจได้มีความสุขร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะได้กลับเข้ามาเติมเต็มการที่ ได้เดินทางมาเจอกันหรือว่าได้เดินทางด้วยกันนะคะอาจจะไปเที่ยวพักผ่อนก็ได้เนาะ ก็จะเป็นการเติมความหวานให้แก่การความสัมพันธ์จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะจากในช่วงอดีตที่ผ่านมากับในเดือน ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะคะค่อนข้างที่จะเงียบเฉยนะคะค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะคะเนาะก็ไม่รู้สึกว่าสำหรับ outcome ก็ถ้าหากว่าอยู่ไกลกันนะคะก็จะมีการพูดคุยวางแผนว่า นัดช่วงเวลาจะได้มาเจอกันนะคะเนาะความสัมพันธ์ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะเนาะสำหรับคนโสดคนโสดก็มีเกณฑ์นะคะที่จะได้พบได้เจอกับคนใหม่ๆคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะก็ลองเปิดใจดูสำหรับคนโสดเนาะ อันนี้ก็คือใน outcome นะคะอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคำแนะนำนะคะจากไพ่ทาโร่นะคะจะแนะนำอะไรนะคะให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นนะไม่เปิดไพ่ให้แล้ว1ใบนะคะสำหรับคำแนะนำได้เป็นไพ่3ถ้วยค่ะไพ่3ถ้วยเข้ามาบอกว่านะคะ ตัวคุณนะคะ ต้องนะคะสร้างความ สนุกสนานนะคะสร้างความบันเทิงบ้างนะคะเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะแล้วก็สำหรับใครที่ เป็นแฟนกันอยู่ด้วยกันมานานแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะความรักความสัมพันธ์อาจจะจืดชืดลงนะคะก็ลองพากันไปปาร์ตี้สังสรรค์ทานข้าวดินเนอร์อะไรกันบ้างนะคะเนาะก็หาความสุขให้กับ ชีวิตรักชีวิตคู่บ้างนะคะอย่าตึงเครียดจนเกินไปก็เข้าใจนะคะว่า หน้าที่ความรับผิดชอบมันก็สำคัญการงานก็สำคัญแต่ว่าในเรื่องราวของความรักแล้วนะคะ ความรู้สึกนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าความรู้สึกของคู่ของเราก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะพยายามนะคะมีช่วงเวลาเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับคู่ของคุณให้กับตัวคุณนะคะความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะก็จะได้ค่อยๆดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะจะได้มีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งเนาะก็พยายามนะคะหาเวลาเนาะสักชั่วโมง2ชั่วโมงไปกินข้าวด้วยกันนะคะหาเวลาว่างนะคะ ปฏิสัมพันธ์การพูดคุยกันนะคะหรือว่าทานข้าวดูหนังก็ได้นะคะเล็กๆน้อยๆถ้าหากว่าตัวคุณไม่สามารถที่จะไปแบบไป เขาเรียกว่าไปเที่ยวกันแบบ ค้างคืนต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าหากว่าไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นก็ไปกินข้าวดูหนังก็ได้ใช้ช่วงเวลาสัก 2-3 ชั่วโมงหลังเลิกงานอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะแล้วก็ถ้าหากว่าใครอยู่ไกลกันนะคะก็ แคร์ความรู้สึกกันและกันสักนิดนึง ไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบนะคะ แล้วก็พยายามพูดคุยนะคะ ในเรื่องราวที่ เป็น positive นะคะเนาะก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับดวงความรักในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคม 2563 ของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้ใหม่มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่าครู หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ